สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บุ๋มมีสาระดีๆมาฝากนะคะ ที่เห็นอยู่ก็คืออีโนนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับท้องอืดท้องเฟ้อมีอาการแน่นท้องนะคะ แล้วกำลังมองหายาอยู่นะคะ ก็เผื่อใครที่กำลังไปซื้ออีโนมาแล้วไม่รู้ว่าวิธีการรับประทานที่ถูกต้องคือยังไง เพราะว่ามีบางคนที่ คือแกะซองแล้วก็เทเข้าปากเลยนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะคะ การกินอีโนเราจะต้องนำอีโนเทใส่แก้วแล้วก็ผสมน้ำนะคะ พอเทอีโนใส่แก้วผสมน้ำมันก็จะเกิดปฏิกิริยาฟองฟู่นะคะ ต้องรอให้ฟองฟู่หมดก่อนนะคะ แล้วเราก็กินห้ามเทเข้าไปกินแบบเพียวๆนะคะ โดยที่ไม่ผสมน้ำเพราะว่าถ้าเราเทเข้าไปใช่ไหมเรากินเข้าไป มันจะไปเกิดปฏิกิริยากับกรดน้ำย่อยในท้องในกระเพาะอาหารของเราแล้วทำให้เกิดแก๊สแบบเยอะมาก ก็จะทำให้เราเกิดอาการอึดอัดแน่นท้องมากนะคะทุกคน แล้วก็การกินยาอีโนมีข้อจำกัดนะคะ ต้องเป็นเด็กอายุ 12 ปีขึ้นไปนะคะ ถึงกินได้แล้วก็ห้ามคนที่เป็นโรคไตโรคตับ โรคความดันโลหิตสูง มากินนะคะ เพราะว่า ในอีโนมันจะมีเกลือแร่ที่เป็นโซเดียมสูงนะคะ มันจะทำให้สมดุลของเกลือแร่ผิดปกติ บางคนถึงกับความดันตกนะคะ ทุกคนเวียนหัวปวดหัวแล้วก็หัวใจเต้นผิด ปกตินะคะ ก็มีข้อจำกัดอยู่นะ ถ้าใครจะซื้ออีโนมากินนะคะทุกคน แล้วก็การกินอีโนนะคะก็คือ กินไม่เกินวันละ 6 ซองนะคะ ทุกคนหรือถ้าสมมุติว่าเรากินไปแล้วซองหนึ่งแต่ว่าเรามีการแน่นท้องอีกก็สัก 2-3 ชั่วโมงก็สามารถกินได้นะคะ อีกซองประมาณนี้นะคะทุกคน ขอบคุณที่รับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ